เดี๋ยว one eight five ตาม flight director เลยพี่
ยุคนี้ต้องพระราชินีสุทิดาเท่านั้น ต่างชาติเรียกแม่ว่าราชินีนักบิน ท่านคือสุดยอดหญิงแกร่งแห่งสยามที่บินได้ fierce มาก เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่สวมชุดเดรสบินไม่พอ แม่ยังสวมรองเท้าส้นสูงปี๊ดบินได้อีก อย่างตอนที่เสด็จเยือนภูฏาน พอเครื่อง landing ปุ๊บ แม่ก็ทรงเสด็จพระราชดำเนินลงจากเครื่องและปฏิบัติราชกรณียกิจต่อได้เลย เพราะชุดพร้อมมาตั้งแต่ก่อนขึ้นบินเลิศเกินต้าน โมเมนต์แม่บังคับเครื่องบินไม่ให้ปีกไปกระแทกกับภูเขาที่ภูฏานก็สุดยอดจริงๆ เห็นได้ชัดเลยว่ากล้ามเนื้อแขนของแม่แข็งแรงมาก แถมปุ่มบนเครื่องบินก็ยังเยอะแยะไปหมด หากขับไม่คล่องก็คงจะควบคุมสถานการณ์เช่นนี้ได้ยาก เพราะต้องอาศัยความเชี่ยวชาญในการนำเครื่องขึ้นและลง ท่ามกลางหุบเขาที่ลึกด้วยระดับสูง สองพันสองร้อยสามสิบห้า เมตร และล้อมด้วยภูเขาสูงถึง ห้าพันห้าร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเล โดยสมเด็จพระราชินีนั้นทรงผ่านหลักสูตรอบรมการบินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทรงสำเร็จการฝึกและศึกษาตามหลักสูตรการบินของหน่วยฝึกการบินพลเรือนกองทัพอากาศ เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทรงทำการบินกับเครื่องบินแบบเซสนา ที สี่สิบเอ็ด ทรงสำเร็จการฝึกและศึกษาตามหลักสูตรศิษย์การบินทหารบกอากาศยานปีกติดลำตัวชั้นมัธยมของโรงเรียนการบินทหารบกเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทรงสำเร็จการฝึกและศึกษาตามหลักสูตรการบินของโรงเรียนการบินกองทัพอากาศเมื่อวันที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเสด็จไปทรงฝึกและศึกษาการบินเพิ่มเติม ณ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ทรงผ่านการทดสอบและได้รับใบอนุญาตนักบินของสหภาพยุโรปปัจจุบันทรงปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนักบินผู้ช่วยทำการบินกับเครื่องบินราชพาหนะ แถมพระองค์ก็ยังทรงฝึกซ้อมด้านการบินอย่างสม่ำเสมอ ทำเอาหลายคนพากันบอกว่าสมเด็จแม่ท่านพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ ท่านเสมือนน้ำไม่เต็มแก้วพร้อมรับรู้เรียนรู้เดินก้าวไปข้างหน้ากับสถานการณ์และโลกยุคใหม่ ช็อตท่านทรงขับเครื่องบินรบก็สุดยอดมาก ทั้งเก่งทั้งเท่ ขนาดตอนกลางคืนที่ว่าบินยากแม่ก็ยัง landing ได้แบบชิวๆ ยิ่งได้ชมพระบารมีของแม่ก็ยิ่งภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย มีพระราชินีที่ทรงพระสิริโฉมและแข็งแกร่งสุดๆ เรารักสมเด็จพระราชินีสุทิดา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ